ความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจถดถอยนั้น เอ่อ น่ากังวลมากน้อยแค่ไหนนะคะ รวมถึงตัว Credit Crunch ล่าสุดที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะ หรือว่าตัวสินเชื่อที่ค่อนข้างตึงตัวหลังจากสถาบันการเงินเนี่ยมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้น หลังเหตุแบงก์ล้มเนี่ยจะส่งผลให้เศรษฐกิจสหรัฐถูกดึงเข้าสู่ภาวะถดถอยเร็วขึ้นมากน้อยแค่ไหน และจะกระทบกับโลกในมิติไหนบ้างนะคะ พูดคุยเรื่องนี้พร้อมกันนะคะ กับดร.กำพล อดิเรกสมบัติค่ะ ผู้อำนวยการอาวุโสและหัวหน้าทีมฝ่าย เอส ซี บี ซี ไอ โอ นะคะ สวัสดีค่ะ ดร.กำพลคะ
สวัสดีครับคุณเฟิร์นท่านผู้ชมทุกท่านครับ
วันนี้ดูเหมือนว่าเราจะเห็นการพูดถึง Credit Crunch มากขึ้นแล้วนะคะ ในฝั่งของสหรัฐเอง อีเวนต์ยุโรปด้วย เรามองประเด็นนี้น่ากังวลมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือถ้าเราดูประเด็นเรื่องของความตึงเครียดในภาคการเงินเนี่ยนะครับ หรือว่าตัว financial sector stress เนี่ย จริงๆต้องยอมรับว่าในสหรัฐกับในยุโรปเนี่ย ก่อนที่จะมีเหตุการณ์ตัวของ banking stress ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมีนาเนี่ย มาตรฐานการปล่อยกู้นะครับของธนาคารพาณิชย์ในสองกลุ่มประเทศนี้นะครับ ก็มีความตึงตัวขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าดอกเบี้ยมันขึ้นมาใช่ไหมครับ เศรษฐกิจก็ชะลอลงมาค่อนข้างมากเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นธนาคารพาณิชย์หรือว่าสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยเขามีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อนะครับถ้าจะขออนุญาตเอาภาพขึ้นมานะครับรูปนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นสิ่งที่ทาง ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยเขารวบรวมข้อมูลไว้นะครับในรายงานของเขาที่เรียกว่า Global Financial Stability Report นะครับ อันนี้ก็สามารถไปโหลดดูได้เลยนะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ให้ฟรีนะครับ ข้อมูลค่อนข้างดีมากๆ ผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งรายงานที่นักลงทุนสามารถติดตามได้นะครับ ข้อมูลเชิงลึกพอสมควรนะฮะรูปซ้ายมือเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่า ตัวของ loan standard นะครับ หรือมาตรฐานในการปล่อยกู้เนี่ย จริงๆไม่ว่าจะเป็นสหรัฐญี่ปุ่น ยุโรป หรือแม้กระทั่ง emerging countries เนี่ยนะครับ แทบทุกเส้นเนี่ยมันลงนะครับ มันหมายความว่า
อืม
เขากำลังมีความตึงตัวในการปล่อยสินเชื่อ มีความเข้มงวดนะครับในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นเมื่อเทียบกับปี สอง ปีที่แล้วนะครับ ทีนี้พอเกิดเหตุการณ์เดือนมีนาคมเกิดขึ้นเนี่ย โดยเฉพาะในสหรัฐกับในยุโรปเนี่ยนะครับ ไอ้มาตรฐานนี้ก็จะเข้มขึ้นไปอีกนะ
อืม
ทีนี้ถ้าเราดูภาพผลกระทบกับเศรษฐกิจเนี่ย พอธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินเนี่ยมีความเข้มงวดในการปล่อยสินเชื่อมากขึ้นนะครับ การเติบโตของสินเชื่อเนี่ยมันก็จะชะลอลงนะครับพอเราการเติบโตของสินเชื่อชะลอลง
อืม
loan growth ชะลอลงเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเริ่มหมุนช้าลงนะฮะ ไอ เอ็ม เอฟ ก็มีการประเมินว่าเอ้ยไอ้การที่มีเหตุการณ์ <coughs> banking stress เกิดขึ้นในสหรัฐกับในยุโรปเนี่ยแล้วทำให้เศรษฐกิจมันหมุนช้าลงเนี่ยมันหมุนช้าลงแค่ไหน คือมองไปข้างหน้าหนึ่งปีเนี่ยนะครับตัวระดับของ จี ดี พี ในสหรัฐกับในยุโรปเนี่ยจะถูกกระทบจากเหตุการณ์นี้ประมาณ ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะ
อืม
ก็เป็นตัวเลขที่ไม่ได้มากแต่ก็ไม่ได้น้อยนะครับก็ก็ก็ทำให้โอกาสที่เขาจะชะลอมากขึ้นนะครับก็มีมากขึ้นไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราประเมินก็คือว่า ตอนปีที่แล้วเนี่ยช่วงปลายปีเนี่ยเราคุยกันเรื่อง Recession เราคุยกันเรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยเยอะมาก แล้วพอจีนเปิดเมืองมานะครับ
อืม
เราเองเนี่ยนะครับรวมทั้งตลาดเนี่ยก็มองว่าเฮ้ยโอกาสที่มันจะเกิด Recession เนี่ยมันน้อยมากๆแล้วตอนนี้ นะครับแต่เราดีใจได้ไม่กี่เดือนนะครับก็เกิดเหตุการณ์ banking stress เกิดขึ้นเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยถ้าเราหันกลับมาดูเรื่องของความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ย นะครับโดยเฉพาะในสหรัฐนะครับ มันมีสูงขึ้นนะครับแต่อันนี้ต้องเรียนว่าเรากำลังพูดถึงเฉพาะในสหรัฐก่อน
อืม
นะครับเศรษฐกิจโลกถดถอยเนี่ยผมว่าอันนี้โอกาสน่าจะยังน้อยอยู่แต่เศรษฐกิจสหรัฐถดถอยเนี่ย
อืม อือฮึ
มีสูงขึ้น นะครับแล้วก็ คงต้องติดตามกันว่ามันจะเป็นในลักษณะที่จะเป็น mild recession นะครับหรือว่าจะเป็น
อืม
severe recession นะครับอันนี้มันมีองค์ประกอบอื่นๆที่คงต้องเห็นภาพชัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายดอกเบี้ยของเฟด
อืม
นะครับหรือว่าเรื่องของ การตกลงกันในประเด็นของเรื่อง debt ceiling นะครับในสหรัฐเนี่ยนะครับตัวเพดานหนี้นะครับแล้วก็ต้องไปดูกันว่าเงินเฟ้อกับตลาดแรงงานของสหรัฐเนี่ยเป็นยังไง
อืม
นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าถ้ามองว่า recession โอกาสเกิดสูงขึ้นไหมในสหรัฐ คำตอบคือน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับคือเราจะเห็นว่าตอนนี้ตลาดก็เริ่มมองแล้วล่ะนะครับรวมทั้งเราด้วยเนี่ยว่า เศรษฐกิจอเมริกาเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิด recession สูงขึ้นนะครับ
อืม
แต่ทีนี้เมื่อสักครู่เนี่ยผมผมพูดถึงประเด็นว่าเรากำลังคุยกันเรื่องของอเมริกาเป็นหลักก่อนนะครับ
ค่ะ
เรื่องเศรษฐกิจโลกมันจะถดถอยไหมเนี่ยผมคิดว่ามันต้องไปดูกลุ่มประเทศอื่นๆด้วย นะครับเมื่อสักครู่คุณเฟิร์นพูดถึงจีนค่อนข้างเยอะเนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ที่ที่คงต้องตามกันว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ย นะครับ จะเป็น ผมฟังคุณเฟิร์นมันก่อนบอกว่าเป็น the แบกใช่ไหมฮะจะเป็น the แบกเนี่ยแบกไหวหรือเปล่านะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็คงต้องเรียกว่าเป็น
<chuckles> ค่ะ
ประเทศที่มีปัจจัยบวกที่จะแบกเศรษฐกิจโลกไว้เนี่ย นะครับอยู่ค่อนข้างมากนะครับคือถ้าเราดูตัวเลขต่างๆเนี่ยตัวเลข
อืม
จี ดี พี ที่ออกมาเนี่ยมันก็สะท้อนการฟื้นตัวแหละนะครับถ้าเราดูตัวเลขไส้ในเราก็เห็นการฟื้นตัวอยู่แล้วเพราะว่ามันมาจากฐานที่ต่ำมากนะครับเขามาจากการปิดเมืองเข้มงวดมาสู่การเปิดเมืองแบบเต็มที่เนี่ย นะครับภายในหนึ่งไตรมาสเนี่ยตัวเลขฟื้นอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าการฟื้นเนี่ยมันฟื้นทั่วถึงฟื้นในความเร็วสปีดเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยนะครับอันนี้ต้องเรียนว่าอาจจะยังไม่ภาพอาจจะยังไม่ชัดในประเด็นนั้นนะครับคือลักษณะการฟื้นของเศรษฐกิจจีนเนี่ยมันยังจะเป็นลักษณะ
อืม อือฮึ
uneven recovery นะครับคือเป็นการฟื้นตัวที่ยังไม่ทั่วถึงอยู่
อืม
นะครับคือถ้าเราไปดูไส้ในเนี่ยนะฮะคือตัวเลขเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยผมว่า มันมาจากฐานที่ต่ำมากนี่อาจจะไม่ได้ไม่ได้บอกอะไรมากแต่ตัวเลขเดือนมีนาเนี่ยเป็นตัวเลขที่เราเห็นสัญญาณ ในการฟื้นแบบ ไม่ทั่วถึงเนี่ยค่อนข้างชัดนะครับคือถ้าเราไปดูฝั่งของ
อืม
retail sale อย่างเงี้ยนะครับยอดค้าปลีกเนี่ยอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศของเขาเนี่ยเราจะเห็นการฟื้นตัวที่เร็วมาก นะครับเข้าใจว่า retail sale เดือนมีนาคมเนี่ยโตประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับเทียบกับมกราคมกุมภาที่โตประมาณสัก
อืม
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยอันนี้ก็ชัดเจนว่าการบริโภคเนี่ยเป็นตัวหลักเลยในการฟื้นตัว นะครับ
อือฮึ
การลงทุนเนี่ยมีแนวโน้มฟื้นขึ้นนะครับแต่ด้วยความเร็วหรือว่าด้วยสปีดที่ช้ากว่าการบริโภคค่อนข้างมาก นะฮะโตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ฐานต่ำเหมือนกันแต่โตได้แค่
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็สะท้อนว่าเออเขาโตแบบ ช้านะฮะ ส่งออกเนี่ยของจีนเนี่ยเดือนสองคือติดลบมาห้าเดือน ใช่ไหมฮะ
อือฮึ
แล้วเดือนมีนาคมเนี่ยบวกมาประมาณสัก สิบสี่ถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year เนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีเพียงแต่ว่า ถ้าเรามองไประยะข้างหน้าในขณะที่อเมริกาเนี่ยมีความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยสูงขึ้นนะครับในยุโรปเองอาจจะไม่ได้ถดถอยแล้วแต่ก็ไม่ได้โตได้มากมายอะไรนัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเศรษฐกิจโลกเนี่ยมันอาจจะไม่ถดถอยแต่มันชะลอ ภาพการส่งออกของจีนเนี่ย นะครับมันจะฟื้นในสปีดนี้ได้อีกมากน้อยแค่ไหนผมว่าอันนี้คงต้องติดตามกัน
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมๆเนี่ยนะครับเราอยากให้จีนเป็น เดอะ แบก ที่ไหวนะครับเพียงแต่ว่าตอนนี้
อืม
เดอะ แบก ของจีนของจีนก็คือการบริโภคภาคเอกชนนะครับอันนี้เป็นตัวที่ค่อนข้างชัดนะฮะ
อือฮึ
ถามว่าประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อในจีนเนี่ยนะฮะขออนุญาต เสริมประเด็นที่ที่คุณเฟิร์นที่เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะฮะ
ค่ะ
คือประเด็นหนึ่งที่มันมีความแตกต่าง ของเศรษฐกิจจีนกับเศรษฐกิจ สหรัฐนะครับที่ค่อนข้างชัดเจนในประเด็นเงินเฟ้อก็คือว่าโอเคทั้งคู่เนี่ยเวลาเปิดเมืองมาเนี่ยเศรษฐกิจฟื้นกำลังซื้อมาเหมือนกันทั้งคู่ นะฮะแต่สหรัฐตอนที่เปิดเมืองมาใหม่ๆรวมถึงตอนนี้เนี่ย ตลาดแรงงานตึงตัวมากๆนะครับอัตราการว่างงานเนี่ย
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับต่ำที่สุดในรอบสี่สิบปี นะครับแต่ของจีนไม่ใช่นะครับอัตราการว่างงานของจีนเนี่ย
ค่ะ
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแล้วก็เป็นอัตราการว่างงานถ้าไปดูในกลุ่มของผู้มีอายุน้อยหรือกลุ่มเยาวชนเนี่ยนะครับ youth unemployment เนี่ยก็ยังสูงสูงค่อนข้างสูงอยู่
อืม
นะครับประมาณ สิบ กับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะตัวเลขล่าสุดเนี่ยเพราะฉะนั้น ตลาดแรงงานที่มันไม่ได้ตึงตัวของจีนเนี่ยมันหมายถึงเรื่องของค่าจ้าง ที่มันอาจจะไม่ได้โต เร็วจนวิ่งมาสู่การนำ การการเป็น demand pull inflation เหมือนในเคสของสหรัฐ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นประเด็นเรื่องของการกลับมาของเงินเฟ้ออย่างรวดเร็วเราอาจจะต้องทำให้ พี บี โอ ซี ต้องรีบขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมว่าประเด็นนี้โอกาสค่อนข้างน้อยนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยในภาพเศรษฐกิจจีนหรือรวมถึงภาพการลงทุนเนี่ยนะครับทาง
อืม
เอส ซี บี ซี ไอ โอ เนี่ยเราก็ยัง เป็นมองแบบใจมองมุมมองบวกกับจีนอยู่
อืม
นะครับถ้ามองในแง่ของการลงทุนครับ
ค่ะ แต่ แต่จีนถึงกับเงินฝืดไหมคะ ในมุมมองของเรา
ผมว่าวันนี้โอกาสที่จะเกิดเงินฝืดก็ไม่เยอะ นะครับเพราะว่าในท้ายที่สุดเนี่ยมันก็กลับมาเรื่องเรื่องเรื่องเปิดเมืองแหละนะฮะว่า
อืม อือฮึ
ฐานที่ต่ำจากปีสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับจริงๆจีนเนี่ยปิดเมืองมาเกือบสามปี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีการกลับมาของกำลังซื้อนะครับผมคิดว่าโอกาสที่จะเป็นเงินฝืดก็ไม่ไม่เยอะนะครับ
อืม
จีนจริงๆแล้วเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยอย่างที่เรียนเนี่ยนะครับว่า demand pull inflation นะครับอาจจะไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้น้อยนะเพราะมันก็เริ่มเปิดเมืองขึ้นมาเรื่อยๆ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเศรษฐกิจวันนี้ของเขาเนี่ยมันอาจจะฟื้นตัวแบบยังไม่ทั่วถึงนักนะครับแต่ถ้าให้เวลาอีกสัก
อืม
สองถึงสาม ไตรมาสเนี่ยนะครับมันก็จะค่อยๆขยับกันขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นภาวะเงินฝืดของจีนผมว่าโอกาสก็ไม่ไม่ไม่ได้สูงอะไรครับ
อือฮึ อืม ค่ะ ทีนี้เรามาต่อกันที่เรื่องของนโยบายการเงินกันสักหน่อยนะคะ พอสหรัฐเองเสี่ยงถดถอยมากขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็เราเห็นทิศทางของเงินเฟ้อแม้จะชะลอลงแต่ก็ยังไม่ได้วางใจได้ ทิศทางนับจากนี้น่าจะเป็นอย่างไร เราอาจจะเห็นการขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเหมือนที่หลายฝ่ายคาดการณ์และเป็นลดดอกเบี้ยปลายปีเลยหรือเปล่าในมองของ เอส ซี บี ซี อี โอ ค่ะ
ครับ คือการขึ้นดอกเบี้ย แล้วหยุดขึ้นภายในไตรมาสที่สองเนี่ยนะครับเป็นวิวของเรานะฮะ
อืม
แล้วก็ยังคง maintain วิวนี้อยู่ นะครับถ้าดูจากรูปเมื่อสักครู่เนี่ยก็จะเห็นว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นในสหรัฐละกันรูปซ้ายล่างเนี่ย นะครับมันลงมานะฮะมันลงมาเพียงแต่ว่า วันนี้เรากำลังพูดถึงเงินเฟ้อในสหรัฐนะครับตัวเลขประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่เป้าหมายของเขาที่เขาต้องการเนี่ยคือ
ค่ะ
สองเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วถึงจุดหนึ่งเนี่ยนะครับตอนนี้มันก็มีหลายหลาย หลายสำนักความคิดนะครับว่าโอเคพอลงมาแล้วเนี่ยมันจะวิ่งลงมาจากห้ามาคือถ้าดู speed เนี่ยถ้าเราลากเส้นต่อเนี่ยโอ้โหอีกไม่นานก็คงต้อง สองเปอร์เซ็นต์ แล้วล่ะนะฮะแต่ก็อาจจะมีบางสำนักที่เขาบอกว่าเฮ้ย พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอลงมาสักสี่สัก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะเริ่มหนืดนะ นะครับเพราะว่าโลกทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่โลก
อืม
เหมือนกับช่วงสิบปีที่แล้ว ที่ทุกอย่างเนี่ยมันเน้นเรื่องของ globalization นะครับเน้นเรื่องของเอ่อการค้าเสรี นะครับเพราะฉะนั้นสินค้าที่หมุนออกมาจากแต่ละมุมโลกเนี่ยมันจะ สร้าง ต้นทุนที่ถูกลงนะครับแล้วก็นำมาสู่ราคาที่ขายกับผู้บริโภคที่ถูกลงได้เร็ว
อืม
นะครับแต่วันนี้เนี่ยเรื่องของ
ค่ะ
globalization เนี่ย มันไม่ได้เสรีมากเหมือนกับปัจจุบันเอ่อเหมือนกับเมื่อก่อนนะครับมันมีเรื่องของ
อืม
security ของแต่ละประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินค้าเทคโนโลยีชั้นสูงนะครับหรือว่าสินค้าประเภทอาหาร นะครับเพราะฉะนั้น สำนักนี้เขาก็จะบอกว่าเอ้ย เงินเฟ้อเนี่ยมันอาจจะลงนะแต่มันอาจจะไม่ได้ลงเร็วแบบวิ่งเข้าไปหา สองเปอร์เซ็นต์ ได้ขนาดนั้นนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ทุกวันนี้เนี่ยประเทศแต่ละประเทศก็จะมีนโยบายทางด้านการค้าที่ค่อนข้างเน้นการคุ้มครองความมั่นคงของเอ่อทางด้านเทคโนโลยีทางด้านอาหารของแต่ละประเทศอยู่ นะครับคือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่า ตัวของเอ่อมุมมองของ เอส ซี บี ซี ไอ โอ เราก็คือว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันคงชะลอแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันคงไม่ได้เร็วขนาดที่จะทำให้ทางธนาคารกลางเนี่ย
อืม
ลดดอกเบี้ย ภายในปีนี้นะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ภาพเนี่ยเราก็ยังคิดว่าการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับน่าจะหยุดแหละภายในไตรมาสสองปีนี้นะครับตัวเฟดเนี่ยก็เดี๋ยวเดือนพฤษภาคมมีการประชุมวันที่สองที่สามนี้นะครับเราก็น่าจะเห็นสัญญาณที่ชัดว่าจะหยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับแล้วก็ค้างดอกเบี้ยไว้ที่
อืม
ห้าจุดสองห้า เนี่ยไปจนถึงปลายปี นะครับ
อืม
ตัว อี ซี บี เองก็อาจจะขึ้นอีกมาสัก หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับแล้วก็คงดอกเบี้ยยาว นะครับ บ้านเราเองเนี่ยนะครับก็จะเห็นท่าทีของธนาคารกลางหลัก ในช่วงต้นเดือนพฤษภา นะครับว่าเขาส่งสัญญาณมายังไง <coughs> นะครับซึ่ง เราเชื่อว่าแบงก์ชาติเองก็น่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งนะครับในการประชุมวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภา นะฮะแล้วก็น่าจะคงดอกเบี้ย
อืม
ระดับนี้ไปก่อนนะครับ ถ้าเราดูเนี่ยคือ เงินเฟ้อในบ้านเราเนี่ยนะครับ เราจะเห็นว่าสัญญาณเนี่ยมันก็ชะลอลงมาค่อนข้างเร็วนะครับแบงก์ชาติเองก็บอกว่าน่าจะกลับเข้าสู่กรอบเงินเฟ้อนะครับ หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือวิ่งเข้ามาหา สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยในช่วงไตรมาสสองนี้แหละ นะครับ
อืม
ในแง่ของภาคเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยเราคิดว่า อุปสงค์ในประเทศเนี่ยมีการฟื้นตัวได้ต่อเนื่องนะครับมาจากเรื่องของการท่องเที่ยวแล้วก็ภาคบริการเป็นหลักเลย นะครับอันนี้ก็จะทำให้กำลังซื้อในประเทศเราเนี่ยเราก็เชื่อว่ามองไปข้างหน้านะครับอาจจะมีช่วงเลือกตั้งเข้ามานะครับ แต่ถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยมันก็การเลือกตั้งก็เป็นหนึ่งในมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ได้ผลค่อนข้างมากนะครับ
<chuckles> ค่ะ
ในช่วงเลือกก่อนเลือกตั้ง นะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่ารัฐบาล ที่เข้ามาเนี่ยก็ หน้าที่หลักของเขานะครับก็คงเป็นเรื่องของเศรษฐกิจนะครับที่ คือโอเควันนี้เนี่ยเราดูเหมือนกับว่าโอเคเศรษฐกิจมันเริ่มดีขึ้นเนี่ยแต่ถ้าเรามองย้อนกลับไป สองสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเป็นคนที่ฟื้นขึ้นมาพร้อมแผลเป็นเต็มไปหมดเลยนะครับ
ค่ะ
เรื่องของการแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยก็คงเป็นปัจจัยเป็น นโยบายหลักของรัฐบาลไม่ว่าจะมาจากพรรคไหนก็ตาม นะฮะเพราะฉะนั้น
อืม
ตัวของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเราก็คิดว่าฟื้นตัวได้จากเรื่องของในประเทศเป็นหลักแหละนะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่เราค่อนข้าง ค่อนข้างกังวลนะครับก็คือเรื่องของส่งออก นะครับของบ้านเราเนี่ยนะครับว่า
อืม
ถ้าโลก ชะลอแบบนี้นะครับถ้ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยชะลอแบบนี้เนี่ยนะครับส่งออกไทยเนี่ยจะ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 ฟื้นนะครับหรือว่าผ่านจุดต่ำสุดได้ภายในไตรมาสสองเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันว่าจะทำอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่า
อือฮึ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราประเมินก็คือว่ากำลังซื้อในประเทศมันฟื้นตัวนะครับแต่กำลังซื้อจากข้างนอกเนี่ยคือภาคภาคท่องเที่ยวเนี่ยโอเคอยู่แล้วนะฮะแต่เรื่องส่งออกเนี่ยมันอาจจะเป็นตัวหนึ่งที่คงต้องทำให้
อืม อือฮึ ค่ะ
ทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยนะครับ คิดถึงปัจจัยนี้ค่อนข้างมากนะครับถ้าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อหลังจากนี้นะครับบวกกับเรื่องของค่าเงิน
อืม
นะครับคือถ้าเราดูประเทศรอบๆบ้านเราเนี่ยตอนนี้เขามีการหยุดขึ้นดอกเบี้ย ไปแล้วนะครับถ้าดูอย่างเกาหลีใต้นะครับหรือว่าดูอย่างอินโดนีเซียเนี่ยก็หยุดขึ้นดอกเบี้ยแล้วนะครับ
ค่ะ
ของเราเนี่ยเราอาจจะบอกว่าเราขึ้นช้ากว่าเขาเราฟื้นช้ากว่าเขาเรายังต้องขึ้นต่อนะครับแต่ถึงจุดหนึ่งเนี่ย การขึ้นดอกเบี้ย ในขณะที่คนอื่นไม่ขึ้นนะครับบวกกับการกลับมาของนักท่องเที่ยวที่จะทำให้ดุลบัญชีเดินสะพัดของเรามันเกินดุลมากกว่าคนอื่นเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นปัจจัยทำให้เรื่องของค่าเงินบาท
อืม
จะมีแรงเรื่องของการแข็งค่าเข้ามานะครับ
อืม อืม
ทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่งออกหรือว่าเรื่องของค่าเงินบาทเนี่ยเราก็คิดว่าเป็นปัจจัยที่น่าจะทำให้ให้แบงก์ชาติอาจจะต้องพิจารณาหยุดขึ้นดอกเบี้ยหลังจากที่ขึ้นการในการประชุมเดือนพฤษภาไปแล้ว ครับ
อืม ค่ะ ทีนี้กลับมามองภาพของการลงทุนกันสักหน่อยดีกว่า เราจะจัดการหรือว่ารับมือกับความเสี่ยงยังไงได้บ้าง เพราะว่าแม้จะมีสัญญาณบวกอยู่ในเศรษฐกิจไทยเองนะคะ หรือแม้แต่จีนเอง หรือในฝั่งของสหรัฐก็กังวล Recession บรรยากาศมันจะผันผวนปั่นป่วนไปอีกไหม หรือว่าเราวางใจอะไรได้มากน้อยแค่ไหนนับจากนี้คะ ดร.กำพล
ครับ คือ ในแง่ความผันผวนเนี่ยจริงๆต้องยอมรับว่าตั้งแต่ช่วงต้นปีมาเนี่ยนะครับถ้าไม่นับเดือนมีนาเนี่ยความผันผวนในตลาดมันมันลดลงเมื่อเทียบกับปีที่แล้ว ถูกไหมฮะแต่ว่าถามว่าเอ้ยเรามองในอดีต
อือหือ
สองสาม เดือนที่ผ่านมาแล้วเรามองไปอนาคตเหมือนกันได้ไหมก็คงตอบว่าน่าจะยากนะฮะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยอย่างที่เรียนว่า คำว่า Recession concern ในสหรัฐเนี่ยมันคงวิ่งเข้ามาในตลาดค่อนข้างมาก
อืม
นะฮะมันคงวิ่งเข้ามาในตลาดค่อนข้างมากทีนี้ อันนี้ก็เป็นโจทย์หนึ่งที่ทาง เอส ซี บี ซี โอ เราพยายามที่จะ วิเคราะห์ว่าโอเคถ้าเราจะ hedge Recession นะครับ ในช่วงที่ เงินเฟ้อมันยังสูงเนี่ย เราต้องทำยังไง นะฮะผมขออนุญาตเอาภาพขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็เป็นงานศึกษาของทางทีมงาน
อืม
เอส ซี บี ซี โอ เรานะครับเราก็จะไปมองว่าอ่ะถ้าเราใช้ตัวเลข พี เอ็ม ไอ นะครับที่เราเราตามอยู่ทุกเดือนเนี่ยนะครับว่าเฮ้ยถ้ามันเกินห้าสิบมันคือภาคการผลิตหรือว่าภาคบริการเนี่ยขยายตัวอยู่นะถ้ามันต่ำกว่าห้าสิบเนี่ยมันคือเขาหดตัวอยู่เมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วนะฮะไอ้เลข
อืม
พี เอ็ม ไอ เนี่ยก็เป็น ดัชนีตัวหนึ่งที่เราสามารถนำมานะครับพิจารณาว่า วัฏจักรเศรษฐกิจเนี่ย <coughs> นะครับมันอยู่ในช่วงไหน นะครับวัฏจักรเศรษฐกิจมันก็จะมี สามสี่ ช่วงด้วยกันช่วงขยายตัวช่วงชะลอช่วงถดถอยแล้วก็ช่วงฟื้นตัว นะครับ
อืม
ที่เราอยากจะเน้นเนี่ยนะครับก็คือเวลาที่ พี เอ็ม ไอ มันต่ำกว่าห้าสิบ นะครับแล้วมันก็ลดลงเรื่อยๆด้วยเนี่ย นะครับมันหมายถึงเศรษฐกิจเนี่ย มันหดตัวเมื่อเทียบกับเดือนที่แล้วแล้วก็หดตัว มากขึ้นเรื่อยๆด้วย อันนี้มันคือช่วง Recession นะครับก็คือช่วงที่เราตีกรอบสีแดงเอาไว้ นะฮะ
อืม
โดยที่เราแยกออกมาเป็นสองกลุ่มของช่วงเวลานะครับช่วงที่เป็นเงินเฟ้อต่ำกับช่วงที่เป็นเงินเฟ้อสูง นะครับต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ กับสูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ พอเราเอาข้อมูลในอดีตมาดูเนี่ยนะครับ
อือฮึ
ว่าสินทรัพย์ไหนที่เป็นสินทรัพย์ที่จัดการเรื่องความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยได้เนี่ย นะครับมันจะมีอยู่สามตัวด้วยกันที่ตลาดจะจะพิจารณานะครับอันแรกก็คือพันธบัตรรัฐบาล
อืม
อันที่สองก็คือหุ้นกู้คุณภาพสูง และอันที่สามก็คือทองคำนะฮะ นี้ถ้าเราเอาผลตอบแทนของแต่ละสินทรัพย์นั้นเนี่ย
อืม
มาดูนะครับว่าช่วงที่ใกล้จะเกิด Recession นะครับ ผลตอบแทนมันเป็นยังไงโดยปรับเอาเรื่องของความผันผวนของราคาเข้ามาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะดูที่ risk adjusted return นะครับดูเรื่องของผลตอบแทนที่ปรับเรื่องความผันผวนมาด้วยเนี่ย สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าพันธบัตรรัฐบาลนะครับในเคสนี้เราใช้ข้อมูลของสหรัฐนะฮะพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเนี่ย จะเป็นสินทรัพย์ที่ให้ risk adjusted return สูงสุด นะครับ
อืม
ตามมาด้วย หุ้นกู้คุณภาพสูงหรือว่า investment grade bond นะครับ ทองคำ ให้ผลตอบแทนที่ไม่สูงเท่าไหร่นะครับเพราะมันถ้าเทียบกับความผันผวนด้วยนะครับเพราะราคาทองคำมันจะค่อนข้างเหวี่ยงเมื่อเทียบกับราคาพันธบัตรอยู่แล้ว
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราต้องการ hedge เรื่องของความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยนะครับคำแนะนำจาก เอส ซี บี โซ ก็คือว่าเราควรเพิ่มสัดส่วนการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลเข้ามาในพอร์ต นะครับอันนี้ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ล่าสุดเนี่ยเราจะมีการปรับมุมมองพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยขึ้นมาเป็น positive
อืม อืม
ครับ
ค่ะ
อีกอีกอันนึงนะครับในแง่ของภาพการลงทุนเนี่ย พอเราพูดถึงเรื่องดอกเบี้ยสูงขึ้นพอเราพูดถึงเรื่อง financial sector stress นะครับ เราพูดถึงดอกเบี้ยค้างอยู่นานๆเนี่ย ช่วงก่อนหน้านี้เรามีการคุยกันนะครับเรื่องของราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับ เอส ซี บี เราก็จะบอกว่าเออเนี่ย กลุ่มที่มีความอ่อนไหวกับเรื่องของดอกเบี้ยสูงเนี่ยก็คือภาคอสังหาริมทรัพย์นะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือว่า
อืม
ถ้าเราดูราคาอสังหาริมทรัพย์นะครับ รูปซ้ายบนเนี่ยนะฮะ ในช่วง หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับโดยเฉพาะช่วง สองสาม ปีล่าสุดที่มีโควิดเนี่ย นะครับ ตัวของราคาบ้านในประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยมันกระโดดขึ้นมาเร็วมาก นะฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยถ้าดูจากรูปขวาเนี่ยราคาเริ่มลง
อืม
เพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงขึ้นมาแล้ว นะครับ
ค่ะ
ราคาเริ่มลง นะฮะ อีกอันนึงที่มันเป็นความ เอ่อเป็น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 ปัจจัยที่วิ่งขึ้นมาหลังจากที่มีเรื่องของ banking stress เดือนมีนาคมเนี่ยก็คือ
อืม
ความกังวลเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ในสหรัฐนะครับที่เรียกว่า commercial real estate เนี่ย นะครับ กลุ่มนี้นะครับก็มีความเสี่ยงว่า เขามีการกู้ยืมที่ค่อนข้างสูงในช่วงที่ผ่านมาต้นทุนทางการเงินสูง แล้วก็จะมี หนี้ที่ครบกำหนดในช่วงปีสองปีข้างหน้าเนี่ยรออยู่ค่อนข้างมากนะครับตัวเลขเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเหรียญสหรัฐในขณะที่รายได้ของเขาเนี่ยมันฟื้นช้า โดยเฉพาะอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ในกลุ่มของออฟฟิศในสหรัฐ นะครับคือ work from home เนี่ยนะครับถึงแม้จะปรับมาเป็นไฮบริดแล้วเนี่ยแต่ความต้องการพื้นที่ออฟฟิศเนี่ยมันไม่ได้กลับมาด้วย นะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของหนี้ที่รออยู่กับในแง่ของรายได้ที่ยังไม่ฟื้นเนี่ยนะครับมันก็เลยทำให้เกิด ปัจจัยที่เป็นความเสี่ยงขึ้นมานะครับในภาพของการลงทุน ตัวของ ดี เอ็ม REITs นะครับหรือว่า REITs ของประเทศพัฒนาแล้ว นะฮะ
ค่ะ
ในกลุ่มของที่อยู่อาศัยเนี่ยนะครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เนี่ยก็คือว่า ราคาบ้านเนี่ยมันเริ่มลงแล้ว ราคาบ้านที่เริ่มลงเนี่ยมันหมายถึงอะไร
อืม
สำหรับ asset class นี้มันหมายถึงว่าค่าเช่าที่เขาจะได้ในอีก หนึ่งถึงสอง ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะเริ่มชะลอลง นะครับอาจจะไม่ถึงกับลดแต่มันจะโตช้าละหลังจากนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นภาพแบบนี้นะครับก็ทำให้เราปรับมุมมองตัวของ ดี เอ็ม REITs ลงมานะครับเป็น slightly negative ในในในระยะข้างหน้า นะครับ
อืม ครบถ้วนนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ดร.กำพลค่ะ ที่วันนี้มาคุยกันนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดร.กำพลอดิเรกสมบัตินะคะ ซึ่งมาคุยกับเราเกี่ยวกับภาพของตัว Recession นะคะ จากทางด้าน เอส ซี บี ซี ไอ โอ ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจคือก่อนที่จะมีเหตุการณ์แบงก์ล้มเนี่ย ทางด้านของสถานการณ์เครดิตที่อเมริกาก็ตึงตัวอยู่แล้วนะคะ มีความเข้มงวดมากขึ้นเช่นเดียวกับที่ยุโรปด้วยนะคะ และแน่นอนว่าถ้าสินเชื่อเนี่ยมีความเข้มงวดในการปล่อยออกจากระบบน้อยน้อยลงเนี่ยก็จะส่งผลต่อเศรษฐกิจให้ชะลอตัวด้วย ซึ่งมีตัวเลขนะคะบอกว่าถ้า credit crunch เนี่ยสินเชื่อตึงตัวเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่ง ปีก็จะกดดัน จี ดี พี ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ทำให้ลดลงไปนะคะ แม้จะไม่มากแต่ก็มีนัยยะพอสมควรท่ามกลางความท้าทายที่เกิดขึ้น แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นเป็นเฉพาะฝั่งสหรัฐนะคะ ก็คือ Recession สหรัฐเท่านั้นไม่ได้เกิดไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิด Recession ของโลกนะคะ แค่อาจจะเจอกับเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวลง ส่วนจีนเองนะคะ แม้ว่าจะเป็น The Back นะคะ แต่ว่าที่น่าสนใจคือการฟื้นตัวยังไม่ได้ทั่วถึงนะคะ โดยเฉพาะส่งออกก็ต้องจับตาว่าจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวหรือเปล่าขณะที่การขึ้นดอกเบี้ยนะคะของเฟดเอง เอส ซี บี ซี อี โอ บอกว่า หนึ่ง ครั้งในเดือนพฤษภาคม แล้วก็น่าจะคงยาวตลอดทั้งปียังไม่ลดนะคะ ในขณะที่บ้านเราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะ ก็น่าจะเริ่มลดลงในช่วงไตรมาสสอง ดังนั้นเศรษฐกิจก็ที่เริ่มฟื้นตัวอาจจะต้องจับตาด้วยเหมือนกันว่าการส่งออกนั้นจะได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนจากภาพของเศรษฐกิจโลกก็ต้องจับตาแบงก์ชาตินะคะ แต่ก็คาดว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวค่ะส่วนในแง่ของการลงทุนนะคะสำหรับใครที่อยากจะหาโอกาสในช่วงเวลาแบบนี้นะคะ ดูเหมือนว่า risk adjusted return นะคะ น่าจะเหมาะกับการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลมากที่สุดนะคะ ในฝั่งของสหรัฐเองเนี่ยก็ถือว่าอันดับหนึ่ง สองก็คือหุ้นกู้ชั้นดีนะคะ แล้วก็สามก็คือทองคำนั่นเองนะคะ ก็นำมาฝากกันสำหรับใครที่อยากจะตามประเด็นเศรษฐกิจแล้วก็จะได้หาโอกาสในช่วงนี้กันต่อนะคะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ